เรื่องราว มาด่าเลย
สวัสดีค่ะ
ว่า
เบิ่งพี่น้องสิพามาซื้อหมากอีหยังบุนี่จ้าเห็นเพิ่นขายอยู่ค่ะ
พี่พวนค่ะ
เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อค่ะ
ของพี่พวน
หมากผีพวน
แม่นค่ะ
บักผีพวนรสชาติเป็นจั่งใดจ้า
ออกเปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวอมหวานค่ะ
ลังเลยมันแต่ลังโต นี่ว่ากินไอ้ที่มันสิบาท
ได้เลยค่ะเลย เอาไหนไก่ซิมเลยดิบเด็ดเลย
อยากกินส้มกับจัง
โลด
เอา
อ๋อ
สั้นล่ะ
ร้อนๆนี่ล่ะ
คือหน่วยดิบนี่สิส้มแม่นบ่ค่ะเปรี้ยวเนาะถ้าสุกอันนั้นคือสุกแล้วแม่นบ่จ้ะ
เปรี้ยวค่ะแม่นค่ะ สุกแล้วค่ะ
ทุกอย่างมันสิหวานก็ไม่ใส่ถึง
สุกแล้วก็สิหวาน อ๋อ นี่จ้ะบักผีพวนเด้อค่ะ ลองชิมเบิ่ง หน่วยกล้าตายเราลองชิมเบิ่งก่อนค่ะว่ารสชาติเป็นจั่งใด
ซิมมาค่ะ เปรี้ยว
อันนี้ว่าเปรี้ยวไหนหวานหวาน
เปรี้ยว ต้นกับเปรี้ยวต้นหวาน
หวานแม่นบ่ให้มาขอชิมเบิ่งนำแหน่
ออกหวานหวาน ซึ่งฟังนี่นะ
เหลียวเห็นสีงามๆจ้ะ
ซึ่งฟังนี่นะ
บ่รู้จัก
เคยกินอยู่หลายมันกินกับน้ำปลาก็ดี
อ๋อ
ซึ่งฟังนี่นะซึ่งฟังนี่
ให้กิน นี่เพิ่นเฮ็ดมาให้กินกับ
ขายจังไดครับ
จานละ20ค่ะสามจาน50
จานนี่จะงาม
ค่ะ
เอาเลือกเอาเลยสามจาน อันนี้ต้นเพิ่นเป็นจั่งใดค่ะ
โคตรไปเที่ยงนั่นล่ะ
มันเป็นเครือไหม
เป็นเพี้ย
ได้อยู่ในต้นไม้อย่างสิ
ค่ะ
อยู่ในป่าบ่จ้ะ
ย่าบ่ได้ฉีดยาฉีดยาหยังหรอก
แม่นค่ะ มันสิขึ้นนำต้นไม้ไหมค่ะเป็นเครือเป็นเถาวัลย์ขึ้นนำต้นไม้
อ๋อนี่จ้ะเป็นตลาดข้างทางเด้อค่ะ ตลาดข้างทาง เป็นป่า
อันนี้ใช่ป่ะ
เป็นตาเห็ดหลายแท้ยาย
แม่น
จ้าแม่น
เห็ดล่าป่าเห็ดค่ะ
ป่าเห็ดแม่นบ่จ้ะ
แม่น
จ้าบางที
แต่ตอนนี้บ่มีแล้วบ่คะ
แม่นค่ะเห็ดมันอยากเซาออก
เห็นมันมาออกเนี่ยเลยมาจานเดียวกันนั่งน้ำมูเอาว่ามังกรมากับบักเหมาเนี่ย
อ๋อ บ่ออกแล้ว
เห็ดมันอยากเซาออก
นี่จ้า ซื้อบักผีพวนเด้อค่ะ เพราะว่าบ่เคยเห็น แถวบ้านบ่มีจ้ะ <laughs> อยู่ขอนแก่นค่ะแม่
อยู่ไสลุง บ่มีดอก
ค่ะ
บ่มีบ่เคยเห็นเลยจ้ะ
แรงไป
เกิดมาบ่เคยเห็นเลยบ่รู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใด
เปรี้ยว
ซุมื้อนี้นั่งชั่วโมงเดียวกันมาเด็กมื้อนี้รถมาแล่นหลายสิ
อ๋อ โอ้ ถ้าเพิ่นมักกินส้มเพิ่นสิซื้อแบบจั่ง
เอาเกียร์ขึ้นตลาด
แม่นค่ะเนี่ยเมื่อเขียวๆก็เอาไปตำค่ะ
ซี้เนาะจ้ะแม่นบ่ ตำ
แม่นค่ะ
เอาสีเหลืองก็ได้ดอกเอาถุงมืออื่น
ตำแบบใดคะนี่
ตำคือตำกล้วยอะค่ะ
มือจังกินก็ได้
อ๋อ คือตำเมี่ยงเรานี่เนาะ
แม่นค่ะตำเมี่ยงตำกล้วย
นั่นแหละ
เพิ่นก็สิมีอันนี้เพิ่นสิเอาไปตำค่ะ
มันบ่ทันสูงมันเป็นจังซั่น
หน่วยเขียวเขียว
คันมันสูงมาแล้วแน่นี่มันสีเหลืองจังซี่
อ๋อนี่เนาะ
มันจะแดงก็มี
จั่งซี้อันนี้เริ่มสุกค่ะ
จ้ะ
หน่วยเริ่มสุก
แม่น
นี่ อันที่เป็นสีเหลืองๆส้มๆนี่สิเปรี้ยวเด้อค่ะ
เออมันเลือกไป
แล้วถ้าสุกคักแล้วก็สิเป็นสีแดง
เออ
สีส้มอมแดงแบบนี้เด้อจ้ะ บักผีพวน ไปบัดนี้เราไป
เดี๋ยวจะได้ผู้ละจานสองจานนั่นเลยจะมือเช้า
ได้บักผีพวนแล้วกลับบ้านกันค่ะบัดนี้ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นตลาดข้างทางเนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ
ไอ้ตรงนี้หมู่บ้านอิหยังค่ะเพิ่นเอิ้น
บ้านทั้งเหยจ้ะ
ฮะ
บ้านทั้งเหยไม่ค้างเหย
บ้านนางเหยเนาะค่ะ โอ้ เห็ด อันนี้เห็ดตะไคร้แม่นบ่จ้ะ
แม่นเห็ดตะไคร้
คือตอนนี้ อั่น เริ่มสิวายแล้วบ่พ่อ
มันแห้งมัน
เริ่มจะมาออกแล้ว
เออเริ่มบ่ออกแล้วเนาะ
มันก็บ่ออก แม่น
นี่
เห็ดมันปลูก
มีเห็ดนำเด้อค่ะพี่น้อง ขายจั่งใดล่ะนี่จ้ะ
ถาดละ50
โอ้ งามงามเลยค่ะ พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาแวะได้เด้อค่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นระหว่างทางจาก
สุวรรณภูมิไปร้อยเอ็ด
โตอำเภอสุวรรณภูมิไปจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะ อยู่ระหว่างทาง อยู่ตรงกลาง นี่เพิ่นก็ขายหลายอย่าง ทางนี้ก็มีบักพริกพวนนำคือกันล่ะค่ะ หน่วยดิบก็มี มีฮอดบักกอกพู้นล่ะค่ะ อันนี้บักเขียบ
อื่นพอดีสุกไปเรื่อย
โอ้ อันนี้ขายจั่งใดน้อนี่ค่ะ
มีแตงไทยไหมคะหน่วยละ10 บาท สองหน่วยน่ะ สองหน่วยเดียวนั้น25 บาทจ้ะค่ะ
เอา อั่น ถ้าซั้นนั่น อันนั้นบ่เอาดอกจ้ะ เดี๋ยวเอาอันนี้แล้วกัน ซื้อบักแตงไทยก่อนเด้อค่ะ สิไปเฮ็ดของหวานกิน
แม่นค่ะเฮ็ดของหวาน
หอมดี
25 บาท
ครับ
ถ้ายามหน้าเห็ดคือสิหลายคักเนาะค่ะ
หลายหลายคักเลย
ขายเต็มนี่เลยแม่นบ่จ้ะ
บางอาทิตย์บางหันนี่หลายคัก
อ๋อ หัวแต่เบิดไป
นี่ซ่าแล้ว
เป็นเห็ดอิหยังแหน่จ้ะ เห็ดทุกอย่าง
เห็ดไข่เห็ดรวมเห็ดแดงเห็ดทุกอย่างเห็ดน้ำหมาก
เห็ดป่า โอ้
เห็ดรวมๆเลยค่ะ
เห็ดเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มาช้าโพดจ้า
เห็ดเบิด
<laughs> ตอนนี้แห้งแล้ว
ครับมันกำลัง
ไหว้แล้ว
วาย
เออวายแล้ว
เป็นบักพริกพวนช่วงนี้ ผลไม้
กำลังออกแม่นบ่ค่ะ
เห็ดก็สิเริ่มซ่าแล้ว
ไปบัดนี้เราเมือบ้านค่ะ เดินออกเดินทางต่อ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ